ครับ เหมือนจากริมนู้น ริมนู้นแล้วก็มาริมนู้นแล้วก็มาริมนี้แล้วก็ไปริมนู้นอีก
แซะ
ถ้าอย่างนั้นถ้าลุง
เหมือนจากริมนี้
เริ่มจาก
อ้าวกดแรงๆที่สุดในชีวิต มาให้ขีดเส้นคือ
ดันขึ้นมาไม่ใช่
อ่ะคือให้อะไรไง
ทำอย่างนี้ลูกอย่างนี้เดี๋ยวอย่างนี้ใช่ไหมแล้วหนูก็อย่างนี้แล้วหนูก็ดันแรงๆมันจะม้วน
มันไม่
โอ้ย อ่าอ่าอ่า อ่าป้าตาลเข้าไปแล้วรอป้าตาลก็ได้นะงั้นนะ
เอามากินเลยอ่ะ
ปักลึกๆปักลึก
หนูไม่ไหว
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ๆอ้าว นั่นไงเห็นไหมล่ะ ต้องใช้แรงเยอะ
โอ้ย
อ่ะยังไม่ได้แอป
ฮะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
หนีแล้ว
เดี๋ยวสิแอปมาแล้วนี่ไง
เรา
แตก
ไม่เป็นไรเรากินได้ประตัด
ต้องระวัง เราต้องระวังมันชนกันเราต้องหลบไปก่อนแล้วค่อยม้วนอันต่อไปนี่ล้วนสิ่งนี้เลยครับ
อย่างนี้เหรอ
ใช่ครับเราไปทางนี้นะครับ
ใช่ไหม
เออสวย
ใครจะกินเนาะป้าตาลจะกินหรือแอปจะกิน
ต้องใช้แรงเยอะแล้วก็ แล้วอันต่อไปก็มาทางนี้
อ๋อเขี่ย แอปถือดิลูกแอปถือ
อันนี้เอาด้านนี้ก่อนอันนี้มันแข็งที่สุด
พอน้องคว้ามินตาคว้า
ใช้แรงเยอะมาก
โอ้ยกระเด็น
ไม่เป็นไรป้าตาเรากินได้
พอมันใกล้จะถึงมันจะแตกเราต้องระวัง
อ๋อ
เบาๆ เหมือนเบี้ยวแล้วเนี่ย เหมือนตาเก๋ ไม่สวยนะครับ
ไว้ทำเบี้ยวเพราะหนูก็ทำเบี้ยวเหมือนกัน